มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ช่วงนี้คุณหมอต้องบอกว่า
ครับ
ใครที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนก็ดีนะครับ
ครับ
หรือว่าไม่ได้มีเชื้อสายจีน แต่ก็อยากจะร่วมทำบุญอนุโมทนาบุญในช่วงเทศกาลกินเจนะครับ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 3 จนถึงวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ครับ
ทีนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ ออกประกาศนะครับว่าคำแนะนำคำเตือนสำหรับผู้ที่จะถือศีลกินเจในช่วงนี้เนี่ยควรจะกินเจอย่างไรให้ถูกสุขลักษณะ แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ปลอดภัย
ครับปลอดภัยครับ
คุณหมอต้องกินยังไงครับ
ทีนี้อย่างนี้ฮะพวกเรายังเข้าใจว่าการกินเจคือการกิน อาหารโปรตีนสังเคราะห์
อ่า
ซึ่งบางทีมันไม่ได้ทำจากถั่วเหลืองแล้วนะฮะมันทำจากแป้ง
อ่า
แล้วก็เอามาทอดบ้างเอามาทำผ่านกระบวนการบ้างใส่สีใส่กลิ่นใส่รสให้เหมือนเนี่ยเลยเหมือนเนื้อปลาบ้างเหมือนเนื้อไก่บ้างเนื้อเป็ดบ้างอันนั้นไม่ใช่วิถีของการกินเจที่ถูกต้องนะ
อืม ครับ
ตรงนั้นก็จะได้ทั้งสารพิษได้ทั้งแป้งเดี๋ยวก็หลังแล้วไปทอดอีกก็อ้วนใหญ่ไขมันขึ้น
โอ้โห
อันนี้ไม่ถูกต้องอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นทางกรมอนามัยโดยคุณหมออัมพรฮะทางท่านอธิบดีอัมพรก็ร่วมกันเสนอนะฮะโดยท่านรัฐมนตรีช่วยเดชอิศนะก็ได้มาแถลงข่าวเรื่องกินยังไงที่จะลดโรคไม่ติดต่อทั้งหลายในช่วงกินเจนะฮะท่านก็ได้ไปสาธิตต่างๆมากมายนะฮะก็โดยสรุปก็คือว่าเรามีข้อเสนออยู่
ใช่ฮะ ยังไงครับ
4 ข้อนะฮะ
สี่ข้อ
ข้อที่1ก็คือเราต้องเลือกอาหารมาปรุงกรุณาเลือกอาหาร ที่มันสด
อืม
สะอาดนะฮะทีนี้กรมอนามัยก็ มี
อ๋อนี่
หลักไอตราที่เรียกว่า SAN SAN นะ SAN นี่แปลว่า sanitation แปลว่า
คืออะไรฮะ
สุขาภิบาลนะ
โอ
แล้วก็
้
SAN plus SAN plus
แทนพลัสด้วย
บวกอะ SAN บวกก็คือ
อืม
ผักต่างๆก็ต้องปลอดสารนะ
อือฮึ
อาหารก็ไม่ใช่มีแต่แป้งถ้าเป็นเต้าหู้ต้องเป็นเต้าหู้มาจาก นมถั่วเหลืองจริงๆนะก็จะติดสัญลักษณ์แซนให้นะ
อืม
แล้วมีเมนูชูสุขภาพ ที่บอกว่าเป็นผักสดผลไม้โปรตีนเกษตรที่มาจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้
ครับ
ถ้าท่านจะทำโปรตีนเกษตรอะไรออกขายในช่วงนี้นะท่านต้องรีบวิ่งไปหาทางกรมอนามัยหรือว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดไปตรวจให้เห็นชัดว่าของท่านมันเป็นโปรตีนสังเคราะห์จากพืชจริงๆ
จริงๆ อืม
ไม่ใช่ใส่แป้งหรือใส่สารอะไรลงไปนะ
ครับ
แล้วท่านจะได้ขายได้เพราะฉะนั้นคนที่เลือกก็ต้องเลือกอาหารสดนะ
อ๋อต้องเลือก
ถ้าไม่มีนะก็คือเอาถั่วเลยแล้ว
อืม
ถ้ากินน้ำเต้าหู้ก็เอาถั่วเหลืองมาแช่แล้วก็ไปปั่นทำน้ำเต้าหู้เลยทำเองได้ไม่ยากนะ
อ่ะ ครับ
ไม่รู้ก็ไปเปิดคลิปหมอพรเทพวิธีทำน้ำเต้าหู้ง่ายๆฮะ
ง่ายๆเลยนี่
อันที่หนึ่งนะ
สี่ลอสี่ลอลอแรกก็คือล้อเลือก
ครับ รอเลือกทีนี้พอเราซื้อผักมาบางทีบอกว่าผักปลอดสารมันไม่ปลอดสารจริงนะสิมันมียาฆ่าแมลงอยู่เยอะแยะเลยบางที
ทำไงล่ะ เออในนั้นน่ะนะ
ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันพอเราซื้อผักมาก่อนปรุงเนี่ยขอให้ไปแช่ในน้ำส้มสายชู
ก็คือต้องล้างมันนั่นเองรอ
ล้างแช่ก่อนเลยแช่เลยแช่น้ำต้มสายชูหรือผงฟูหรือเกลือ
อืม ครับ
แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็ใช้ผงฟูสัก2ช้อนโต๊ะกับน้ำสัก2ลิตรนะหรือน้ำส้มสายชูสัก6ช้อนโต๊ะน้ำ2ลิตรหรือเกลือ2ช้อนโต๊ะน้ำ2ลิตรแช่สักครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออก ถ้าเป็นผงฟูเนี่ยมันจะกำจัดยาฆ่าแมลงได้ถึง 80-90% เลยนะ
โอ้
ก็ดีไม่น้อยถ้าไม่มีจริงเกลือก็ยังพอไปได้ถ้า 60% แล้วจากนั้นผักเหล่านั้นถ้าท่านอยากจะเอามันออกไปเกือบ
ฮะ
100% ก็เอาไปเปิดผ่านความร้อนเอาไปผัดหน่อยก็เลือกที่ไม่มียาฆ่าแมลง
อืม ครับ
แล้วล้างด้วยน้ำไหลผงฟูส้มสายชูหรือเกลืออย่างนี้ก็จะทำให้กำจัดสารพิษที่จะก่อให้เกิดมะเร็งไปได้เยอะนะที่สองนะ
โหดีจังเลยนะครับอันนี้คือลอที่สองคือลอล้างนั่นเองนะต่อไปลอที่สามครับคุณหมอ
หล่อล้างนะ หล่อที่สามคือเลี่ยงอาหารพวก ไม่มีของมันไม่มีแป้งนะ
โอ้วันนี้
ก็ อย่างผมไปกิน
ยากจังเลยอ่ะ
ไม่ยากแล้วเราก็ไปเวลาเราไปกินบุฟเฟ่นี่นะ
ว่ากินเจอ่ะ อืม
บุฟเฟ่นะ
เออ
ผมยังเอาเฉพาะผักสดๆเลย
อืม
ถ้ามีเครื่องเคียงกับน้ำพริกเนี่ยก็เอานะผักต้มทั้งหลายนะ
ครับ
เอามากินกันก็คือหลีกเลี่ยงเรื่องของทอดของมันของเค็มของหวาน
อืม
เลือกไม่เอาปฏิเสธ
อืม
ก็ไม่เลือกอาหารที่มีแป้งและไขมันเยอะๆนะฮะทีนี้ ส่วนใหญ่อาหารเจนี่ที่ประกอบไปด้วยธัญพืชนี่ดีมากนะเราเห็นว่าอาหารที่เราจะเอาเข้าปากเนี่ยมันยังเป็นสภาพเดิม
อืม
ไม่ใช่ไปปั่นไปแปรรูปเลยนะ
ไม่ได้แปรรูปมา
อย่าง ถ้าเราเอาธัญพืชถั่วงานี่ก็เห็นรูปร่างเป็นรูปถั่วรูปงา
อือฮึ
และดีที่สุดอะไรเงี้ยนะ
ฮะ
แล้วก็เคี้ยวหน่อยกินหน่อยเต้าหู้ก็ต้องเป็นเต้าหู้ที่เรารู้มาจากแหล่งผลิตที่ไว้ใจได้
ไว้ใจได้เชื่อถือได้นะครับอืม
ครับ ใช่ อันนี้ก็เลือกโปรตีนที่เป็นถั่วแห้งมากดีกว่า ท่านทราบไหมว่าในกล้วยน้ำว้านี่มีโปรตีนอยู่มากเท่านมแม่เลยนะไหม
โอ้ยแสดงว่าในช่วงถือศีลกินเจเนี่ยกินกล้วยน้ำว้าก็ดีมันจะได้โปรตีนใช่ไหม
ฮะ ใช่ ทุกวัดเลยนะ
เหรอ
มันจะได้อาหารครบเลยในทุกมื้อเอากล้วยน้ำว้าสัก2ลูกแล้วลองท่านกินโปรตีนอื่นไม่ครบมันจะมีอยู่ในทริปโตแฟนอะไรต่างๆอยู่ในกล้วยน้ำว้าเนี่ยนะ
โอเคเลยเดี๋ยวจะกิน ครับ
ฮะ
นี่คือลอที่สาม
แล้วก็กินให้มันหลากสี
อืม
เพราะว่าเวลาเรากินเจทีไรเราก็เล่นแต่สีเหลืองนี่ไม่ได้นะ
อ๋อมันสีมงคลน่ะ
สีแดงสีม่วงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีขาว
เพราะว่าแต่ละสีมันต่างกันใช่ไหม
มันมีสารที่เป็น ประโยชน์ต่อร่างกายที่ทำให้การสร้างเม็ดเลือดการทำงานของและป้องกันมะเร็งอะไรต่างๆอยู่ในสาร
ครับ
antioxidant ที่เป็นสีต่างๆ
อืม
อย่างเช่นสีม่วงเขาจะมี แอนโทไซยานินนะ
ครับ
ถ้าสีเหลืองๆส้มๆก็มีไลโคปีนอันนี้ต้านมะเร็ง
นะ
ทั้งหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็เขียวก็ช่วยด้วยนะฮะแล้วก็กินให้ครบสี แล้วสุดท้ายก็คือ ไม่ต้องไปปรุงแต่งนัก
อืม
ไม่ต้องไปกินของเค็ม อย่าไปใส่เค็มจัด น้ำปลาซีอิ๊วไอ้ไหนๆจะกินอาหารแล้วนะแบบเจนะก็ลดกิเลสหน่อย
อ่า อ่า
กินจืดๆหน่อย
กินจืดๆอ่า
เฮ้ยมันไม่อร่อยอะ ทำไง
แต่ว่าได้ดีต่อสุขภาพไง
ทีนี้วิธีการกินอาหารให้มันอร่อยนะก็เติมน้ำส้มสายชูนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างมันจะเค็มขึ้นมาทันที
อร่อย อ้าวมันไม่เปรี้ยวเหรอน้ำส้มสายชู
มันเวลาตักคำแรกเข้าไปปากปุ๊บมันจะล้างต่อมรับเค็มทันที
อ๋อ
พอคำที่สองนะทีนี้เค็มแล้ว
เค็มคงที่แล้ว
เค็มแล้วมันล้างต่อมรับรสเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือไม่เค็มไม่หวานไม่มันนะก็เลือกซะให้ดีเราจะได้
อ่า ครับ
เอาว่าอย่างนี้เรากินของต้มของนึ่ง
อืม
ไม่กินของทอดของผัด
นะ
แล้วก็จะลดไขมันไม่ใช่ล้างเจกินแล้วไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่อ้วนกว่าจะลดได้เกือบตายเลย
นั่นน่ะสิ
มันพิษเป็นภัยเยอะแยะครับ
จะได้บุญด้วยนะครับแล้วก็สุขภาพดีด้วย
ใช่ครับ
ใครที่กินเจนะจนถึงวันที่11นี้นี่บินก็กินนะคุณหมอ
ผมก็กินจะเคลียร์เอา
โอ้ เจเคียเหรอ
เคลียร์เนื้อสัตว์ออกกินเจมากๆหน่อยช่วงนี้
โอเคได้นะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ